อันนี้นะครับพิมพ์ youtube.com/annaontours นะครับ ผมอยู่ที่หลวงน้ำทานะครับ อันนี้คือห้องพัก ที่หลวงน้ำทาครับที่ผมใช้บริการครับห้องพักดูดีนะ ดูใหม่นะ คือถ้าเป็นห้องที่ใช้ห้องพัดลมเนี่ย ราคาห้องพักก็จะอยู่ที่ประมาณ 70,000 กีบ 70,000 กีบ แต่ถ้าเกิดเป็นห้องที่เป็นห้องแอร์จะอยู่ที่ประมาณ 16,000 กีบ แต่ถ้าเกิดเขาตีเป็นเงินไทยที่นี่ครับ เขาจะตีอยู่ที่350 บาทเลยนะ ผมคิดว่าแลกมาดีกว่า เพราะเขาให้ rate แค่ 230 เองนะครับ แต่ถ้าเป็นเงินไทยจริงๆแล้วผมน่าจะประมาณเมื่อก่อนนะ 280 บาทไม่ถึง 300 นะ แต่เขาตีเป็นเงินจาร์ครับ ที่นี่มีระบบ Security ดีมากเลย มีกล้องวงจรปิดเห็นไหม ตามห้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยมี Wi-Fi ด้วยครับ แล้วก็ ห้องพักดูไม่น่ากลัวนะ จริงๆมันจะอยู่ใกล้กับถนนเส้นหลักตรงนี้เลย ตรงข้ามกับดอกจำปา ผมมาที่เนี่ย2ครั้ง ผมพักที่ดอกจำปา2ครั้ง แต่ว่าวันนี้ที่พักเต็ม ผมก็เลยต้องมาพักที่นี่ครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาพักเยอะนะ ที่นี่ชื่อห้องพักอะไรไม่แน่ใจครับ แต่ว่าบรรยากาศดีใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปภายในห้องพักให้ดูครับ นี่ครับก็มีทัวริงจากจีนมาพักด้วย นะครับปอมพอมพอม ชื่ออะไรเนาะ จะมีบริการอื่นๆด้วย Into the World ทัวร์สิทธิ์อันนี้ชื่อห้องพักอะไรครับ อันนี้ที่พัก โทรสิทธิ์นะ อ๋อ โทรสิทธิ์นะ ที่พักโทรสิทธิ์ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตลาดมืดกันนะครับ กับอันแน่ถึงที่เราออนไลน์ครับ ดูที่พักก่อน ว่าเป็นแบบไหนครับ ก็ดูบรรยากาศที่นี่ครับว่าดีขนาดไหนครับ ติดตามได้ครับ กำลังพาเพื่อนๆเที่ยวอีกนานครับ ว้าวห้องพักเป็นยังไงดูนี่ครับผมพร้อมดูห้องน้ำก่อนเลย กินอามาแต่ไกลครับ <laughs> ห้องน้ำก็ไม่ขี้เหร่นะ มีแอร์นะถ้าเกิดเราเปิดแอร์เขาคิด16,000นะ แต่ว่าผมไม่เปิดแอร์นะอับหน่อยๆครับ ก็ถือว่าโอเคฮะนอนได้นะ ก็ไม่เป็นไรครับ มี กระจกมีทีวีนะ มี Wi-Fi มีน้ำให้2ขวด แอร์ไม่ใช้นะ ก็ โอเคแล้วนะ มีโต๊ะทำงานสำหรับการทำงานนิดหน่อย ผมคิดว่าน่าจะนั่งทำงานสักหน่อยนะ เดี๋ยวไปเดินเล่นตลาดมืดก่อน ก็ที่นี่ยังมีตลาด ให้เดินซื้อของอีกครับ ติดตามมาแน่ทัวร์ได้ครับ กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ เดี๋ยวเจอกันต่อนะครับ ไปเลยครับ ผมภูมิ